สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมหอพักหญิง PS ที่ตั้งอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ มาชมกันเลยค่ะ บริเวณหอพักนี้มีทั้งหมด 3 อาคาร อาคารละ 3 ชั้น รวมแล้วทั้งหมด 135 ห้อง โดยเฉลี่ยรวมแล้วจะมีผู้พักอาศัยถึง 95% ของจำนวนห้อง นี่คือทางเข้าหอพักนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในของหอพักนะคะ มีต้นไม้ร่มรื่น มีสวนหินให้นั่งพัก และมีที่จอดรถสำหรับจอดรถเพียงพอค่ะ ตรงนี้บริเวณสวนหินนะคะ ไว้สำหรับนั่งพักอาศัยค่ะ ทางเข้าทั้ง 3 อาคารนะคะ จะอยู่บริเวณด้านในติดกับโรงจอดรถเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในบริเวณห้องพักแล้วนะคะ ในบริเวณห้องพักนี้เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบทั้งหมดแล้ว และเพื่อความปลอดภัยเราจะติดเหล็กดัดให้ทั้งหมด แล้วก็มีแอร์ให้เรียบร้อยหมดทุกห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมฟิตเนสกันนะคะสำหรับที่ตรงนี้เราจะมีฟิตเนสแยกสำหรับหญิงชายค่ะ เชิญเข้ามาชมค่ะ อันนี้จะมีบริการฟรีให้สำหรับหอพักที่นี่นะคะ แยกสำหรับฟิตเนสชายด้านขวามือนะคะ ฟิตเนสหญิงด้านซ้ายมือค่ะ มาชมกันเลยค่ะสำหรับห้องฟิตเนสฝั่งชายนะคะ จะมีจักรยาน มีลู่วิ่ง มีดัมเบล อุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำซึ่งแยกออกเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาสำหรับฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องออกกำลังกายของฝั่งหญิงนะคะ จะมีจักรยาน มีลู่วิ่ง มีดัมเบล อุปกรณ์ครบหมดเลยค่ะ แล้วข้อสำคัญคือห้องน้ำเราก็แยกเหมือนเดิมนะคะ จะมีห้องอาบน้ำและห้องสุขาแยกให้ค่ะ อาคารนี้นะคะจะทำไว้สำหรับเป็นการเปิดร้านขายกาแฟค่ะ มาชมเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะมีให้ครบหมดแล้ว แล้วก็สามารถประกอบอาหารทำอาหารขายได้ด้วยค่ะ เรามีหมดแล้วนะคะ อุปกรณ์ซิงค์ตู้เย็นเครื่องดูดอากาศ สามารถประกอบอาหารขายได้เลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่บริการซักผ้าหยอดเหรียญสำหรับผู้พักอาศัยค่ะ ส่วนอาคารนี้จะเป็นอาคารที่ไว้สำหรับเปิดมินิมาร์ทไปชมด้านหน้าเลยค่ะ คือด้านหน้าของอาคารมินิมาร์ทนะคะ ส่วนด้านในจะมีชั้นใส่ของวางไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะสำนักงานหอพักจะอยู่ด้านนี้นะคะ เข้าไปชมด้านในเลยค่ะ คือบริเวณภายในออฟฟิศนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นกล้องวงจรปิดที่ไว้สำหรับดูภายนอกอาคารทั้งหมดค่ะ จากหอพักและอาคารต่างๆ แล้ว ในบริเวณนี้เรายังมีบ้าน2ชั้นอีกหนึ่งหลังนะคะ ไปตามชมกันได้เลยค่ะ ในบริเวณบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องนอนทั้งหมด 5 ห้องค่ะ โดยแบ่งเป็นห้องนอนเล็กทั้งหมด 4 ห้อง และห้องนอนใหญ่ 1 ห้องค่ะ ในบริเวณห้องนอนใหญ่จะมีห้องรับแขกอยู่ในตัวด้วย ทุกๆ ห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะทำธุรกิจต่อ สอบถามได้ที่ Land Family Group มลฤดี ขายที่ดิน ยินดีให้บริการและพาชมค่ะ สวัสดีค่ะ